เครื่องตีฟองนมแบบพกพา ตีฟองนมได้เนียนขึ้นฟูเร็วมากๆ ฟองนมที่ได้จะมีความฟูหนานุ่ม และอยู่ตัวนาน เครื่องตีฟองนมรุ่นนี้สามารถพกพาไปได้ทุกที่ เพราะเครื่องนี้เวลาชาร์จแบตเต็มแล้ว สามารถใช้ได้นานเลยค่ะ เครื่องตีฟองนมรุ่นไร้สายรุ่นนี้นะคะ มีสีพร้อมส่งอยู่สองสี สีขาวและสีดำ สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์เลยค่ะ มีหัวตีมาให้เลือกใช้งานถึงสามแบบเลยนะ จะมีหัวตีผสม หัวตีฟองนม และหัวตีแป้งค่ะ มีเครื่องตีฟองนมเครื่องนี้เพียงแค่เครื่องเดียว สามารถเลือกใช้งานได้ถึงสามแบบแน่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แก้มยุ้ยจะรีวิวในการตีฟองนมให้ดูค่ะ แก้มยุ้ยเลือกใช้หัวตีฟองนมแบบนี้นะคะ ในการทำฟองนมค่ะ เทคนิคสำคัญเลยนะคะสำหรับการตีฟองนมให้ออกมามีฟองนมที่เนียนนุ่มฟู และฟองนมอยู่ตัวนานนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เหยือกสแตนเลสแบบนี้นะคะ และนมที่จะใช้ในการทำฟองนม แนะนำเป็นนมสดรสจืดค่ะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใช้ยี่ห้อได้ตามชอบเลยนำนมจืดเทใส่เหยือกเย็นๆแบบนี้นะคะ เอาไปแช่ไว้ในถังน้ำแข็งหรือในตู้เย็นก็ได้ค่ะ แช่ให้มีอุณหภูมิที่เย็นจัดๆเลยนะคะ จากนั้นก็นำมาตีฟองนมได้เลยค่ะ เครื่องตีฟองนมรุ่นนี้จะมีระดับบอกสามระดับนะคะ แก้มยุ้ยจะตีเริ่มจากระดับเบาก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุดค่ะ แก้มยุ้ยใช้เวลาตีฟองนมไม่นานเลยนะคะ น่าจะไม่ถึงสิบวินาทีเลย บอกเลยว่าตีแป๊บเดียวฟองนมขึ้นมาเนียนฟูแบบนี้แล้วค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ตีฟองนมแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลย ตีเท่าไหร่ก็ไม่เนียนไม่ฟู แนะนำเลยค่ะสำหรับเครื่องตีฟองนมรุ่นนี้ ต่อให้ตีฟองนมไม่เป็นก็ตีออกมาได้เนียนฟูสวยแบบนี้ค่ะ แก้มยุ้ยแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายเครื่องดื่มที่มีรถพ่วงข้าง หรือเปิดท้ายขายเครื่องดื่มนะคะ เครื่องตีฟองนมรุ่นนี้เหมาะมากๆค่ะ สามารถตีฟองนมเย็นได้ ตีฟองนมร้อนได้นะคะ และที่สำคัญไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยค่ะ เพราะเครื่องตีฟองนมรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นไร้สาย ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะคะ และสามารถใช้งานได้นานเลยค่ะ ฟองนมที่ได้นะคะ จะมีความเนียนนุ่มละมุนแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าฟองนมที่ได้มีความละมุนมาก เครื่องตีฟองนมรุ่นนี้นะคะ ถ้าตีไปนานๆแล้วรู้สึกเมื่อยมือจะวางพักแบบนี้ก็ได้ค่ะ สะดวกมากๆ ใช้งานเสร็จแล้วต้องการที่จะไปล้างทำความสะอาด หรือต้องการที่จะเปลี่ยนหัวก้านตีให้ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ก้านตีฟองนมมีความแข็งแรงนะคะ ผลิตจากวัสดุที่เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ ปลอดภัยสำหรับอาหารแน่นอนค่ะ เวลาล้างทำความสะอาดนะคะ สามารถล้างกับน้ำเปล่าได้เลย หรือใช้น้ำยาล้างจานล้างก็ได้ค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็วางตากผึ่งไว้แบบนี้นะคะ รับรองไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ พอแห้งแล้วก็นำไปเก็บได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ถ้าใช้งานแล้วมีคราบติดอยู่ตรงตัวเครื่องนะคะ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆมาเช็ด หรือว่าจะใช้ทิชชู่เปียกเหมือนที่แก้มยุ้ยใช้ก็ได้ค่ะ สะดวกดีค่ะ แค่นี้ก็สะอาดน่าใช้แล้วค่ะ อุปกรณ์ในเซ็ตก็จะมีตามนี้เลยนะคะ จะมีแท่นชาร์จแบตหนึ่งอัน ตัวเครื่องหนึ่งอัน และก้านตีสามแบบค่ะ และก็จะมีสายชาร์จไปให้อีกหนึ่งอันนะคะ ในส่วนของก้านตีนะคะ ก็จะมีก้านตีสำหรับตีฟองนมหนึ่งอัน ก้านตีผสมอาหารหนึ่งอัน เอาไว้สำหรับตีไข่หรือตีผสมอาหารต่างๆนะคะ และก้านตีสำหรับตีแป้ง นวดแป้งหนึ่งอันค่ะ เครื่องตีฟองนมไร้สายรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้สามระดับค่ะความแรงสูงสุดจะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือปุ่มนี้ ปุ่มตรงกลางจะเป็นความแรงระดับกลาง ปุ่มด้านบนจะเป็นความแรงระดับต่ำสุดค่ะ พอแบตใกล้จะหมดแล้วนะคะ จะมีไฟแสดงสถานะเป็นสีแดงตรงรูปแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ตรงฐานเครื่องด้านล่างนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ รูตรงนี้จะเป็นรูสำหรับชาร์จแบตนะคะ เวลาจะใส่ก้านตีเข้าไปนะคะ ให้สังเกตตรงเขี้ยวตรงนี้นะคะ ก้านตีก็จะมีเขี้ยวเหมือนกันนะคะ ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกกันค่ะ ถ้าใส่ตรงล็อกเขาจะแนบสนิทกันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ดีไซน์สวยดูดีจับถนัดมือมากๆเลยค่ะ มีสีให้เลือกสองสีนะคะ สีดำแล้วก็สีขาวค่ะ สายมินิมอลมินิใจแนะนำเป็นสีขาวค่ะ ดูสะอาดน่าใช้ดี หรือใครชอบเท่ๆแนวคลาสสิกก็ต้องเป็นสีดำค่ะ เวลาใส่ก้านตีนะคะ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ใส่ให้ตรงเขี้ยวนะคะ เดี๋ยวแก้มยุ้ยจะรีวิวโดยการกดปุ่มทำงานให้ดูนะคะ เวลาจะกดปุ่มใช้งานก็สามารถกดที่ระดับที่ต้องการได้เลยค่ะ ระดับแรงสุดนะคะ กดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ จะมีไฟแจ้งเตือนสถานะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ความแรงระดับกลางนะคะ กดลงไปหนึ่งครั้งค่ะ ปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นความเร็วระดับต่ำสุดค่ะ กดลงไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ในเซ็ตนะคะ จะมีสายชาร์จไปให้แบบนี้นะคะ เวลาจะชาร์จแบตนะคะ แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์มือถือนะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแท่นสำหรับชาร์จนะคะ หรือว่าจะเอาไว้สำหรับวางเครื่องตีฟองนมในระหว่างที่ตีฟองนมก็ได้ค่ะ เสียบสายชาร์จเข้าไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ ให้สังเกตสองจุดที่เป็นสีทองแดงตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปให้ตรงล็อกนะคะ กับปุ่มทองแดงด้านล่างค่ะ เสียบลงไปแบบนี้เลยนะคะ ขณะชาร์จแบตนะคะ ให้สังเกตตรงรูปแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ จะมีไฟสีแดงขึ้นเตือนอยู่ค่ะ ถ้าชาร์จแบตเต็มแล้ว ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ถ้าออกไปข้างนอกแล้วเกิดแบตเตอรี่หมดจะทำยังไงดี ไม่ต้องกังวลค่ะ เครื่องตีฟองนมไร้สายรุ่นนี้นะคะ สามารถชาร์จแบตกับ power bank ได้เลยนะคะ นำสายชาร์จนะคะ เสียบเข้ากับ power bank แบบนี้ค่ะ แล้วต่อเข้ากับตัวเครื่องนะคะ เสียบเข้าไปตรงรูใต้ฐานนี้ได้เลยค่ะ วิธีชาร์จอีกหนึ่งวิธีนะคะ จะเสียบผ่านแท่นชาร์จแบตตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำตัวเครื่องมาวางไว้บนแท่นชาร์จแบบนี้ได้เลยค่ะ ขึ้นไฟแสดงสถานะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แสดงว่าชาร์จแบตติดแล้วค่ะ ทีนี้แบตหมดก็ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ เพียงแค่มี power bank ติดรถไว้ค่ะ สะดวกมากๆ